ເພິ່ນເປີດສອງປະຕູເດີພີ່ນ້ອງ. ສວຍງາມອະລັງການດີພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າຄົນມາທ່ຽວຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ບໍລິເວນສວນສາທາລະນະ ເປັນເດີ່ນທີ່ວ່າອອກມາແລ່ນ ແລະ ຍ່າງອອກກຳລັງກາຍໃນຍາມແລງ ຫຼືວ່າຍາມເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ ຄົນເຕັມເດ້ຕອນເຊົ້າ. ອະລັງການຂະໜາດ. ສວນນ້ຳພຸຕົວນີ້ເພິ່ນຈະເປີດຊ່ວງແລງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແມ່ນທະລຸໄປປະຕູໄຊເນາະ ຝັ່ງນັ້ນເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ແຖວສີ່ແຍກທາດຫຼວງພີ່ນ້ອງ. ຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ໃນບໍລິເວນພະທາດຫຼວງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະປະຕູໄຊເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເມື່ອຄືນນີ້ຍາມຝົນ ຝົນຕົກແຮງ ລະດູຝົນ ຝົນຕົກແຮງ ວ່າຊິມີແຂກພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດມາທ່ຽວບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນພັກລາພັກການພີ່ນ້ອງ. ຊິພາເລາະເບິ່ງບໍລິເວນຂ້າງໃນ ອ້ອມຮອບພະທາດຫຼວງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນັກທ່ອງທ່ຽວມາຫຼາຍເດ້ເສົາອາທິດ. ງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລວດລາຍເປັນສະໄຕສີມື ເປັນເອກະລັກຂອງລາວ. ມີສິ້ນຜ້າໄໝ ມີທຸງເນາະພີ່ນ້ອງ. ທ່ອງທ່ຽວເພິ່ນກໍມາຫຼາຍ. ມື້ນີ້ຟ້າຄ່ອນຂ້າງຄຶ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຄືຝົນຊິຕົກ ກະຢູ່ໃນຊ່ວງລະດູເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລາະແບບຍາວໆເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິພາເລາະເບິ່ງ ເພິ່ນມາຖ່າຍຮູບນີ້ນະ. ນີ້ກໍເປັນເລາະຂາຍເຄື່ອງດື່ມ ຜ້າໄໝ.
ພີ່ນ້ອງຕ່າງແຂວງມາຖ່າຍຮູບ. ເຈົ້າໄຊເສດຖາ ເພິ່ນເປີດສອງປະຕູເດ້ພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງນີ້ກໍເປີດ. ຊິພາໄປຝັ່ງນີ້ ໄປໄດ້ບໍ່ນະ? ມີແນວກັ້ນ. ຊັດໃສ່ຝັ່ງນັ້ນ. ສວຍງາມອະລັງການດີພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າຄົນມາທ່ຽວຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຖ່າຍຮູບ ໄປ ຊິພາໄປເບິ່ງບໍລິເວນເດີ່ນພະທາດຫຼວງພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນມາຂາຍນ້ຳ ແລ້ວມາເລາະ ແລ້ວກໍຊື້ນ້ຳຢູ່ນີ້ ບັນດານັກທ່ອງທ່ຽວ. ເປັນອີກອາຊີບໜຶ່ງທີ່ວ່າຫາກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຕອນນີ້ເປັນບໍລິເວນສວນສາທາລະນະ ເປັນເດີ່ນທີ່ວ່າອອກມາແລ່ນ ແລະ ຍ່າງອອກກຳລັງກາຍໃນຍາມແລງ ຫຼືວ່າຍາມເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ ຄົນເຕັມເດ້ຕອນເຊົ້າ. ເດີ່ນພະທາດຫຼວງນີ້ກວ້າງເດ້ ເກືອບຫຼັກກວ່າເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເກືອບສຸດສາຍຕາເລີຍ. ເຊິ່ງເວລາພີ່ນ້ອງເຮົາມາຍ່າງອອກກຳລັງກາຍນີ້ກໍຊິເລາະໄປນຳນີ້ເນາະ ອ້ອມໄປຝັ່ງນັ້ນ ທ່ຽວກັນໄປກັນມາສອງສາມຮອບນີ້ກໍຫຼາຍໂລເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງແລງສ່ວນຫຼາຍຊິແມ່ນຕອນເຊົ້າ ຊ່ວງ 5 6 ໂມງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຊ່ວງຄ່ຳ ຊ່ວງເຢັນໆ ຍາມແລງນະ ປະມານ 4 5 โมง 6 โมง 7 โมง เต็มเด้ ในเดือน โอ้ โตนี้สภาแห่งชาติพี่น้อง อลังการขนาดใด โอ้ แนมสุดสายตาเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณหลักกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ความยาวของเดิ่น ประมาณนี้พี่น้อง เฮาสิเลาะไปฝั่งนั้นแล้วสิออกหั้น สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนประตูไซต่อพี่น้อง ไปกันต่อพี่น้อง ไปเบิ่งบริเวณสวนประตูไซเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญประตูไซ สิพาพี่น้องไปเบิ่ง อัปเดตจุดที่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแล้วหรือยังบ่ โอ้ แขกภายในและต่างประเทศ โอ้ สังเกตเห็นรถพี่น้อง รถของบรรดานักท่องเที่ยว โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เด้พี่น้อง สวนโตนี้คนมาเที่ยวหลายพี่น้อง สวนน้ำพุโตนี้เพิ่นจะเปิดช่วงแลงพี่น้อง จะเปิดช่วงแลง อลังการขนาดเด้ เปิดถ่ายรูป อยู่ข้างในมีสองสวนพี่น้อง สวนน้ำพุ สวนโตนี้เพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้ว โตนี้เป็นโตที่ 3 ฝั่งปกครองนครหลวง สำนักงานปกครองนครหลวง ไปพี่น้อง สิพาเลาะกลับหม่องเก่า แล้วก็อ้อมไปทางนั้น ไปทางนี้ แล้วก็สิขี่รถอ้อมกลับมานี่คือเก่า แล้วก็ออกฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไป ฝั่งนี้ห้องน้ำนี่เพิ่นเปิดให้ใช้บริการแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสวนน้ำพุเนาะพี่น้องเนาะ ไปฮอดไสแล้ว บันดาทางนี่มันเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง สำเร็จสมบูรณ์แล้วเด้ บันดา รถใหญ่นี่เพิ่นมักมาจอดหม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ภายในสวน โอ้ แนมทะลุไปประตูไซเนาะ ฝั่งนั้นเนาะ พาลูกพาหลานมาย่างมาเที่ยวเล่น วันพักลาพักการเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพาลูกมาย่างเล่นพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สวนน้ำพุเนาะ ถือว่าพื้นนี่ก็สำเร็จแล้ว ยังแต่ภาคส่วนอันนั้นเนาะ ตกแต่ง ตัวนี้เป็นบ่อนนั่งเล่นออกกำลังกายเนาะ จัดบ่กันเนาะ นี่ พาลูกพาหลานมานั่งเล่น มีฮ่มไม้พี่น้อง เย็นดี ไป สิพาเข้าไปเบิ่งบริเวณใกล้ๆ สวนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศบ่ฮ้อนเด้อพี่น้อง เย็นดีเลย อากาศฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกแฮง นักท่องเที่ยวก็มาหลาย บ่อนจอดรถสะดวกสบายพี่น้อง บ่ว่า รถจักรหรือรถใหญ่ มาแล้วก็จอดตรงนี้เลย ตัวนี้เป็นบ่อนจอดรถจักรพี่น้อง ติดภายในสวน สวนประตูไช โอ้ ป้ายก็อลังการขนาดนี้พี่น้อง แล้วกดติดตาม เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปเวลาอัปโหลดคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดช่องพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันมีคนติดตามพอปานใด พี่น้องท่านใดที่เข้ามาช่วยกดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง พอได้มียอดซับ ให้ยูทูบกระจายข้อมูลไปให้บรรดาผู้ชมพี่น้อง พนักงานอนามัยสวนแต่ละมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ปัดกวาดใบไม้หล่น โอ้ ตรงนี้โคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย จอดแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย จอดโดนบ่ได้ บ่ได้จอด ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย